Honda Fest เป็นเหตุอีกแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ตีสองสิบแปดนาทีครับ เอ่อเรารีบเร่ง รังสรรค์ผลงาน ต้องบอกแบบนี้ว่า เป็น City Type R ต้นแบบแบบนี้ก็ได้ เป็น City Type R ต้นแบบของทาง ต้นเอกคาร์บอนเขาครับ วันนี้ก็เข้ามา จัดทรงแต่งเติมเปลี่ยนลงเปลี่ยนล้อเพื่อที่จะไปงาน Honda Fest พรุ่งนี้ มาเดี๋ยวก่อนไปเจอตัวจริงกันที่งาน Honda Fest พรุ่งนี้ มาให้ชมกันก่อนคร่าวๆครับว่าเจ้า City Type R ต้นแบบลำนี้ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดปัจจุบันเนี่ย มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง สังเกตที่ลิ้นครับ ลิ้นนี่เป็นลิ้นทรงใหม่ที่เพิ่ง ปั้นเสร็จออกมา แล้วก็ มีพร้อมให้เพื่อนๆได้หล่อกันทั่วประเทศแล้ว ตรงนี้เป็นคาร์บอน ตรงนี้เป็นสีเป็นไง ดูแพงไหม คาร์บอนตัดกับสีตัวรถ ไม่ใช่เป็นคาร์บอนทั้งชิ้น ดูแพงไปอีกมิติหนึ่ง แล้วก็นี่ครับ ไอเทมใหม่อีกหนึ่งชิ้นก็เป็น คิ้ว กระจังหน้า เป็นไง ดูรูปร่างหน้าตา อืม ให้ดู คร่าวๆเร็วๆก่อน แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงก็ ก่อนหน้านี้ ก็เป็นออปชันที่ทำขึ้นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้ไปดูตัวจริงที่งาน Honda Fest กันนะว่าเจ้า City Type R ลำนี้ หล่อแค่ไหนยังไงครับ แล้วก็วันนี้นี่ก็มา ในเมื่อรถเวอร์ชันนี้เป็นสีเหลืองไปแล้วครับ ก็ต้องจัดเป็นล้อสีขาวครับ วันนี้เรา ยัดเจ้าล้อ Spoon สีขาวเข้าไป ก็ทำให้รถดูโดดเด่นสวยงามขึ้นอีกครับ ก่อนหน้านี้เวอร์ชันเก่าจะเป็นล้อสีน้ำตาล เวอร์ชันนี้ก็จัดเป็นล้อสีขาวเพื่อที่จะไปงาน Honda Fest อย่างที่บอกครับ แล้วก็มาในส่วนของด้านหลังครับ ด้านหลังก็ เวอร์ชันนี้อย่างที่บอกครับ เพิ่มเติมเนี่ยจุดเด่นๆหลักๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังครับ สปอยเลอร์หลังทรงใหม่ล่าสุดของทางต้นเอกคาร์บอน หล่อเท่ ขานี่จะเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี Forged นะ ขึ้นรูปแบบแล้วก็มีโลโก้ Make in Thailand ด้วย ส่วนด้านบนก็จะเป็น คาร์บอน มาอ้อมมาดูด้านหลังกัน มา ในส่วนของด้านหลังอย่างที่บอกครับ หลักๆเลย ไอเทมที่เราอยากโชว์มากๆเลยก็จะเป็นสปอยเลอร์หลัง เป็นออปชั่นใหม่ล่าสุด เป็นไอเทมใหม่ล่าสุด ของ ทาง ต้นเอกคาร์บอน J Garage oemracingshop ครับ เรามีส่วนร่วม รังสรรค์ให้เจ้า City Type R ต้นแบบลำนี้ อย่างที่บอกครับว่าแล้วก็ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น diffuser ครับ เวอร์ชันก่อนหน้านี้จะไม่มีท่อออกสาม สามรูแบบนี้ เวอร์ชันนี้ก็จะเป็น diffuser ตัวใหม่พร้อมด้วยท่อออกสามครับ ก็จะดูได้อารมณ์ Type R ขึ้นมาอีก แล้วก็นี่ครับ ครอบฝาท้าย สังเกตไหมครับ ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นทะเบียนใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะยุบเข้าไป เราก็เพิ่มเติมในส่วนของ ตัวครอบฝาท้ายนี้เข้ามาปิดให้ดูมิติ อนาคตอาจจะเป็นตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้อาจจะเป็น ไฟครับ เป็นไฟเบรก ไฟท้ายอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันอีกที ฝากไว้ด้วยครับ ผลงานเจ้า City Type R ลำนี้เป็น City Type R ต้นแบบก็ว่าได้ จากทางต้นเอกคาร์บอน J Garage และ oemracingshop ครับ พรุ่งนี้ เพื่อนๆอยากชมตัวจริง ไปดูกันที่งาน Honda Fest ครับ เจอกันก็ทักทายกันได้ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กับเจ้า City เหลือง City Type R ต้นแบบลำนี้ครับ สวัสดีครับ